ที่หนึ่ง ที่สองสีเหลืองค่ะ เกิดการวิ่งและเกิดการเวียนหัวฉับพลันค่ะ
นักกีฬาบริเวณหน้าเต็นท์จุดลงทะเบียนนะคะกรุณานั่งให้เป็นระเบียบ
ท่านก็เวียนหัวค่ะลูกกระตากรอกไปกรอกมา
นั่งให้เป็นแถว
ตาเขียวนะครับ
ประเภทกีฬาของตัวเองนั่งเลย
เสร็จสิ้นไปแล้วสำหรับมต้นหญิงนะคะที่หนึ่งสีเขียวที่สอง
นั่งลงไปเลยลูก
รบกวนนักกีฬาที่ลงทะเบียนนะครับ
ไม่ต้องเสียใจ ไม่ต้องเสียใจการกีฬารู้แพ้รู้ชนะ
ระหว่างรอการแข่งโปรดนั่งลงนะครับไม่ตะโกน
วิ่งเปรี้ยว
รู้
นะครับ
มปลายค่ะลงสนาม
อภัยนะคะสีเหลืองไม่ต้องเสียใจนะคะ
อ่าต่อไปจะเป็นการวิ่งห้าสิบเมตรนะครับ
ยังค่ะม
วิ่งเปรี้ยวมปลายลงสนามนะค
วิ่งเปรี้ยวม
อ๋อวิ่งเปรี้ยว
ะ
ปลายค่ะค่ะ
มาปลายอ๋อโอเคครับ
วิ่งเปรี้ยวมปลายค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเกมกีฬานะคะต้องมีแพ้มีชนะเป็นเรื่องปกติค่ะนะคะ ทุกคนทำดีที่สุดแล้วค่ะ ประชาสัมพันธ์ให้กับนักเรียนทุกคณะสีทราบนะคะห้ามซื้อของบริเวณรั้วอาคารรั้วโรงเรียนทุกช่องนะคะเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยและเพื่อความปลอดภัยของตัวนักเรียนเองค่ะถ้าเราเห็นสีใด อยู่แถวบริเวณริมรั้วนะคะเราจะดำเนินการหักคะแนนสีนั้นค่ะ
ครับข้อนี้นะครับเป็นข้อที่หนึ่งเรื่องการมีส่วนร่วมของทีม
ค่ะ
ความพร้อมเพรียงต่อเนื่องและความสนุกสนานครับ
เราจะต้องรวมตัวกันเป็นสีใดสีหนึ่งเท่านั้นห้ามแยกข้างเนาะ
ครับ ครับ รบกวนพี่สตาฟนะครับม หก รบกวนดูแลน้องๆในความปกครองของท่าน ให้อยู่ในบริเวณสีที่กำหนดนะครับ
ค่ะตอนนี้เห็นมีสีฟ้ากับสีชมพูนะคะ สีฟ้ากับสีชมพู
น่าจะเป็นน้องมอต้นนะครับ
เกาะ น้องมหนึ่งค่ะน้องมหนึ่งนะคะ ยังอยู่ในช่วงของการปรับปรับการเรียนรู้ การอยู่ภายในสีของตัวเองอย่างไรให้ไม่ให้เสียคะแนนนะคะ ครูคณิษฐาค่ะภาคค่ะ เสียเสียรถบรรทุกเสียหมูเสียผักจะมาช่วยภาคไหมคะ อ๋อเสียสิงเกิลค่ะมาช่วยไหมคะ ขอขนมกงค่ะช่วงนี้กำลังร้อนนะคะ
ครับขอบคุณครับสำหรับพัดลม
ความจริงศักยภาพของนักเรียนโรงเรียนเรานี่ครบถ้วนสมบูรณ์เลยทีเดียวนะคะ
ครับ
อุปถัมภ์ค้ำจุนบริจาคทุกอย่างนะคะเพื่อให้โรงเรียน
ในแต่ละคณะสีก็มีผู้ใหญ่ใจดีอีกมากมายนะที่ช่วย
สนุกสนาน ใช่ผู้ใหญ่ใจดี อย่างเช่นคณะสีเขียวก็มีร้านโต๊ะจีนผมรักผู้ปกครองของนายณัฐวัฒน์แดงพันธ์นะคะเมื่อวานก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากทีเดียวค่ะ
ผมก๋วยเตี๋ยวเมื่อวาน อร่อยมากครับ ขอบคุณครับ
ประธานอู ผสมมาอร่อยด้วย
เมื่อวานนี้ไปมอต้น
เรียกรวมนักกีฬารอบชิงชนะเลิศนะคะวิ่ง
ด้วย
ห้าสิบเมตรวิ่งหนึ่งร้อยเมตร
ไปเป็นแม่บ้านแม่เรือนได้ค่ะ
สองร้อยเมตรและสี่ร้อย
ครับขอบคุณครับ
เมตรค่ะรอบชิงชนะเลิศนะคะ
ต่อไปเป็นการแข่ง ขันวิ่งเปรี้ยวมปลายชายค่ะ ตอนนี้กำลังอธิบายกติกามารยาทอยู่นะคะว่าทำอย่างไรหนึ่งไม่น็อกรอบนะคะไม่น็อกรอบวิ่งภายในสามนาทีให้จำนวนคนในการวิ่งมากที่สุด ความจริงมาอยู่ตรงนี้ก็ได้รู้กติกามารยาทของกีฬาหลายๆอย่างเหมือนกันใช่ได้ความรู้
ได้ความรู้ใหม่ๆ รู้ที่ตอนนั้นในห้องเรียนก็
อ่า
เลยไม่มี
ไม่มีไม่มีเป็นกิจกรรมเสริมทักษะนอกห้องเรียนนะคะ
อ่าครับ
ถือนะคะ ก็จะมีคุณครูนวภานวภานะคะคุณครูกวิตา
อ่าครับ
นะคุณครู น้องอะไรนะคะน้องวิทยาศาสตร์ดิฉันแก่แล้วค่ะดิฉันจำไม่ค่อยได้ นำทีมโดยคุณครูจงรักค่ะคุณครู คุณครูน้อง น้องใครคะ น้องเปรมค่ะครูเปรมค่ะ แล้วก็น้องวิทยาศาสตร์ค่ะ
ตอนนี้ ตอนนี้สีเหลืองพี่สุนีนี่ไปซ้อมเต้นหรือยังครับ
แล้วก็วิทยาศาสตร์คู่กันนะคะคุณครู คุณครูอะไรนะคะ ดิฉันแก่แล้วจริงๆค่ะดิฉันก็มีรายชื่อคุณครูอยู่ในมือนะคะอย่าถือโทษโกรธกันนะคะด้วยความที่อาวุโสค่ะ ไปแล้วค่ะระหว่างสีเขียวกับสีเหลืองค่ะดูสิคะว่า
โอ้โห เป็นสีที่โดดเด่นมากครับเราสังเกตได้ง่ายมาก
ใช่ สีเหลืองสีเหลืองสีเขียวค่ะ
สีเขียวพี่เต๋าของเรา
สีเขียวค่ะพละกำลังค่ะ
พี่เต๋าสมชายไปเอาสูงยาวเข่าดีสีเหลืองเร็วเอาเร็วเอาเร็วพี่ชอเชอมัดหัวแล้วมัดหัวแล้วให้เร็วหน่อยมัดหัวแล้วเร็วๆเอาแล้วครับเอาแล้วครับตอนนี้โอ้
ค่ะเที่ยวกันนะอ้าวโอเคค่ะ เดี๋ยวนะคะที่ไปก็มามัดหัวนะคะ อ้าวสีเหลืองค่ะมีการอ่อยให้นะคะมีการอ่อยล้มให้นิดนึงค่ะสู้ค่ะอ่าล้มค่ะต่างฝ่ายต่างอ่อยให้กันนะคะ
เอาสีเขียวเอาสีเหลืองครับ
อ้าวอ้าวเอ๊ะค่ะสู้ค่ะสีเหลืองเป็นไรคะวันนี้ลอยแล้วค่ะเป็นน้องลากค่ะ อ้าวสู้ค่ะสู้ค่ะสู้ค่ะอ้าว เป็นอะไรคะวันนี้สีเหลืองนะคะ โอเคค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะเราถือว่าใครชนะเราชนะด้วยค่ะนะคะ นะคะ ทีมงานนะคะทีมงานวิ่งเที่ยวในวันนี้นะคะ ขอที่ฉันจำชื่อได้หมดแล้วค่ะมันมันหลายเวลานะคะ ดูสิคะว่าใครจะได้ครองถ้วย ประเภทกรีฑา นะคะ ช่วงนี้ช่วงกำลังจะปล่อยตัวนะคะ กลางสนามก็วิ่งเปรี้ยวค่ะรอบชิงที่สามนะคะ พร้อมค่ะ สีเขียวได้ที่สามไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
ร้อยเมตรรอบชิงชนะเลิศรายงานตัวที่ขอบสนามด้วยนะคะ
ต่อไปเป็นรายการที่สองหนึ่งห้าวิ่งห้าสิบเมตรมปลายชายรอบชิงชนะเลิศ
เรียกรายงานตัววิ่งหนึ่งร้อยเมตรรอบชิงชนะเลิศค่ะ
อ่ะสู้ๆอ่ะอะไรกันโอ้นอกรอบไปแล้วสำหรับวิ่งเปรี้ยวมาปลายถ้อยทีถ้อยใสก็เหลือเกินนะคะวิ่งกันอย่างสนุกสนานที่หนึ่งสีเหลืองที่สองสีชมพูนะคะ และคุณครูน้องๆที่น่ารักอีกหลายๆท่านนะคะ เตรียมปล่อยตัวนักกีฬาค่ะ เข้าที่นะคะ ปล่อยตัวไปแล้วค่ะไม่ต้องมาไม่ต้องมาสีเหลืองมาสีเขียวมาเหลืองมาเขียวมาเหลืองมาเขียวมาเหลืองมาเขียวมาโอเคค่ะสีเหลืองสีเขียวและสี
เหลืองนำเหลืองนำเหลืองเขียวเหลืองเขียวชมพูฟ้า
อะไรคะสีเหลืองสีเขียวและสีฟ้าค่ะที่หนึ่ง สี ไม่มั่นใจนะคะว่าสีเขียวหรือสีเหลืองนะคะ
เรียกนักกีฬาวิ่ง
ตอนนี้ต้องขยับขยื่นพื้นที่นะคะ
หนึ่งร้อยเมตรมอต้นหญิงสีชมพูนะคะ รอบชิงชนะเลิศนะคะนักกีฬา
ไปสตาร์ทเริ่มต้นค่ะกองเชียร์ของสีเขียวนะคะ ตอนนี้เป็นการป้องกันเตรียมความพร้อมของนักกีฬาก่อนที่
คุณครูคณะสีนะครับเตรียมเตรียมตัวค่ะ
ให้ธงเหลืองนี่หมายความว่าให้ อะไรคะระวังค่ะธงเหลืองใช่ไหมคะคุณนี้คะ สีเหลืองอะไร นักกีฬาก็ถืออยู่แต่ความ
อ๋อ
คนนี้คะที่ตะโกนค่ะดิฉันพูดครบ
ครูครับครูยงยุทธถามว่าถ้าขึ้นสองธงพร้อมกัน พร้อมบ้างไม่พร้อมบ้าง
ยังไม่แน่ใจ กำลังเปรียบเทียบกับไฟจราจรสีเหลืองก็บอกว่าให้ไปได้ค่ะ สีเหลืองไปได้ แต่เขาทำหน้า ตอนนี้นักกีฬาลงจุดปล่อยตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ มต้นชายรายการที่สองหนึ่งสิบเอ็ดรอบชิงชนะเลิศ
วิ่งร้อยเมตร
ครบทุกสีหรือเปล่าคะ
วิ่งสองร้อยเมตรรายงานตัวด้วยค่ะมต้นและมปลายค่ะ
สีเหลืองไปไหนคะมารายงานตัวหน่อยค่ะเข้าเข้าเส้นชัยเมื่อสักครู่สีเหลืองค่ะมาก่อนค่ะ สีเหลืองค่ะ ไปเรียกสีเหลืองมาก่อนค่ะ ลืมตัวไปนะคะว่าได้ที่สามนะคะ โอ้โห น้ำแดงเต็มถังเลยนะคะ ต้องมีการตรวจปัสสาวะกันไหมคะ
วิ่งสองร้อยเมตรนะคะรอบชิงชนะเลิศมปลายนะคะขณะนี้มีแต่ผู้หญิงนะคะนักกีฬาผู้ชายวิ่งสองร้อยเมตรรอบชิงค่ะ
เตรียมความพร้อม
เอาแล้ว
ธงเหลืองแปลว่า ทางสะดวกนะคะเตรียมตัวค่ะ
พร้อม ราศีครับ ต้องฝึกกันสามร้อยสิบสององศาเลยทีเดียว
สู้ด้วยใจนะคะเพื่อสีของทุกคนนะคะ
ของเสียและของดีมือนะครับ
ปล่อยตัวไปแล้วนะคะปล่อยตัวไปแล้วผู้นำสีฟ้า
ไปครับ ไปแล้ว ไปแล้วฟ้า ฟ้ายังไงฟ้าเขียวเหลือง
เข้าโค้งนะคะเป็นยังไงสีเหลืองนำสีเหลืองนำ
เอาละครับ ฟ้าลำซิ่ง ฟ้าเซิร์ฟ
สีเหลือง
วิ่งด้วยเซิร์ฟด้วยวิ่งด้วยเซิร์ฟด้วยสีเหลืองยังไงยังไงเยลเยลแฟชั่นแคทวอล์กแคทวอล์กครั้งนี้เป็นไงเป็นไงสีเหลืองสวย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 ภาคสนามเอาละครับเอาละครับบ๊อบกระจุยบ๊อบกระจุยแล้วเอาแล้วเอาละครับสีเหลืองสีเหลืองไงสีเหลือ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 งครับ
สีเหลืองจะมารับแดงโซดาจากครูคณิษฐาหนึ่งแก้ว สุดนะ ถ่ายรูปไหมคะถ่ายรูปไหมคะ ถ่ายรูปถ่ายถ่ายเต็ม ไปตัวไปแล้วค่ะ
เอาแล้วครับเขียวเขียวยังไงเขียวเด็กช่างเด็กช่างรักกันจริงเปล่าเอารักแล้วเด็กช่างรักจริงเด็กช่างรักจริงเอาเลยสองรางวัลเลยเอาเลยเอาเลยเด็กช่างรักจริงไปครับเด็กช่างไปแล้วเด็กช่างเด็กช่างเลี้ยวเด็กช่างเลี้ยวตามด้วยสีฟ้าสีเหลืองยังไงยังไงเด็กช่างอ่ะเด็กช่างครับ
ออมแรงให้หน่อยก็ได้นะ
โอ้
ใช้แรงแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะบางที ดูเสียงเลยค่ะดูเสียงแม่ยกสีเหลืองเลยค่ะ
วันนี้เสียงเป็นสิริพรนะจำเนียนะครับ แห่งเสน่ห์แห่งเสน่ห์
ไอ้ทุกประโยคหนึ่งประโยคให้กำลังใจดีนะไปแล้วค่ะปล่อยตัวไปแล้ว
เอาละสีเหลือง
เมื่อกี้ชายมองปลาย
ยังไงสีเขียวสีเขียว
เหลือง
สีเขียวล่ะสีเขียวเขียวเหลืองชมพูฟ้าเอาไงเอาไงเอาไงครับเอาไง
เหลืองเขียวเขียวชมพู ชมพู ดูเริ่มนะคะเริ่มที่สุดท้ายดูสิคะว่าใครจะสับขาได้เร็วกว่ากันสีเหลืองสีเขียวสีเหลืองสีเขียวสีฟ้า
วิ่งเร็ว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 วิ่งนะครับวิ่งนะครับเป็นเขียวเหลืองฟ้าชมพ
สีฟ้า สีฟ้า สีฟ้าสีเหลืองสีเหลือง
ู
ที่หนึ่งสีเขียวที่สองสีเหลืองที่สามสีฟ้า
นักกีฬาวิ่งสี่
ไหมคะโอเคค่ะดิฉันได้เรียนรู้วิชาพละศึกษาอีกหนึ่งวิชาค่ะขอบพระคุณค่ะ ไปตัวไปแล้วค่ะสำหรับวิ่ง สองร้อย เมตรหญิงมปลายรอบชิงชนะเลิศสีเหลืองสีเหลืองสีชมพูสีชมพูสีเขียวช่องรูปใครช่องรูปมันดูสิคะว่าใครจะนำนะคะคนที่อยู่ในลู่วิ่ง ช่องวิ่งแรกจะมีโอกาสได้เปรียบช่องทางโมมากกว่ากันค่ะ สีชมพูสีเหลืองสีเหลืองสีเขียวสีเขียวสีชมพู แข่งกันมาแล้วอ้าวโอ้คนเป็นคนโอปออ่ะชื่ออะไรค่ะตื่นเต้นสีชมพูค่ะ
ตื่นเต้นครับ ชมพูชมพู
กำลังจะรับอารมณ์เชิญค่ะสีเหลืองที่สองที่สามสี
ทองทองพูเหลือง สามสีอะไร
สามสีอะไรคะเขียวค่ะสีเขียวใช้หนวดเข้านะคะ